สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันที่เราออกมาหาอะไรกินข้างนอกกัน โอ้โห ดูทุกคนเลิกโรงเรียนดูหิวแล้วก็ดูเหนื่อยกันมากเลย แต่พอมาเจอ โอ้โห อาหารตาเลย เยอะมาก ทั้งของกินเล่น ของกินเพียบเลย ทั้งของเล่นด้วยทุกคน ร้านนี้นอกจากจะมีอาหารให้กินแล้วเขายังมีอาหารหลอกสองคนนี้ให้ตื่นเต้นมากๆเลย ดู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 มากินข้าวหรือมาทำอะไรเนี่ย เลือกเยอะมากทุกคนดูอยากได้หมดทุกอย่างแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ของพี่ฮาร์ปเขาได้อะไรก็ไม่รู้ กัมมี่อีกแล้วโหลูกอมหมาด้วย โอ้ฟันดำแน่ๆแหละ โอ้โห มีของเล่นไว้ด้วยโหนี่เขามีของเล่นด้วย มีสลาม นี่เดี๋ยวสองคนนี้ต้องซื้อกลับบ้านแน่ๆแหละ อ้าว ระหว่างเรารออาหารใช่ไหม เราก็กำลังรอสั่งอาหารอยู่ ระหว่างรอสั่งอาหารนี่เลย สองคนนี้ก็จัดเลยหิวมาก กินขนมเล่นๆรอไปก่อนนะทุกคน นี่แหละคือ บรรยากาศหลังเลิกเรียนของสองคนเขาแหละ นี่เลย เขาก็จะหิวแบบนี้กันทุกวันเลยเลิกโรงเรียนนะทุกคน นี่แม่ก็ต้องพามาหาอะไรกินแบบนี้นะ โอ้โห ซูชิ ซูชิฟันดำ ซูชิกัมมี่ก็มาตามใจเขาหน่อยนะทุกคน แต่ก็ต้องโอ้โห ยอมนะฟันดำ นี่นี่ ลูกๆบ้านไหนก็ต้องเป็นแหละแบบนี้ก็ต้องชอบกินกัมมี่กินลูกอม โอ้โห นี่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 พี่ฮาร์ปโมโหหิวแล้วเนี่ย โอ้โห เลือกใหญ่เลยเมนูมาแล้ว นี่เลยจะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกินอะไรกันนะทุกคน ทุกคนวันนี้เราพาสองคนนี้มาตามหาคอร์นด็อกชีสกันนะ คอร์นด็อกชีสอะไรก็ไม่รู้นี่แม่ก็ยังไม่รู้จักเลยนี่เขาบอกให้พามาตามหาคอร์นด็อกชีส คอร์นด็อกชีสที่ทุกคนกำลังชอบกินนะทุกคน เห็นพี่ฮาร์ปบอกว่ามันจะเป็นไส้กรอกแล้วก็มี ชุบแป้งแล้วก็ชีสอยู่ข้างในยืดเลยเขาเลยเรียกว่าคอร์นด็อกชีสนี่เขาก็กินสปาเกตตี้ชีสรอเลยโอ้โหนี่ของโปรดเขาเหมือนกันนะเนี่ยชีสเนี่ย ของโปรดสองคนนี้เลยแหละชีสนะบ้านไหนเป็นบ้างชอบกินชีสมาก อ้าวแล้วก็มีไก่เผ็ดด้วยของพี่ฮาร์ปนะเซฮายังกินไม่ได้พี่ฮาร์ปเขาก็สั่งไก่เผ็ดมาด้วยไก่ไม่เผ็ดก็มีโอ้โหคอร์นด็อกชีสอีกคนละ2ไม้เลยเดี๋ยวเราไปดูตอนที่จะชิมคอร์นด็อกชีสกันเนาะทุกคน นี่ระหว่างที่เขากินไปด้วยนี่เลยเมนูก็มาเรื่อยๆเลยทุกคน อันนี้ก็ชีสอีกแล้ว สองพี่น้องเขาชอบกินชีสมากๆเลยทุกคน นี่โอ้โหพี่ฮาร์ปก็กินใหญ่เลยไก่เผ็ดนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เริ่มกินเผ็ดได้แล้ว แล้วก็แต่ละคนเขาก็จะมีการ์ตูนมีโทรศัพท์ของใครของมันแหละทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะ ไปไหนต้องดูการ์ตูน แล้วก็มีโทรศัพท์คนละเครื่องเลยนี่ ได้กินอร่อยๆกันเลย นี่เลย เขาก็ดูไปกินไปดูไปกินไปเหมือนอยู่ที่บ้านเลย <laughs> โอ้โห ดูดใหญ่แล้ว ดูดเส้นใหญ่แล้วเซฮาย โอ้โห นี่แม่ยังไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน นี่แหละคือความสุขของเรา นี่ เห็นสองคนนี้กินแม่ก็อิ่มแล้วเนี่ย บ้านไหนเวลาเลิกโรงเรียนทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะทุกคน เป็นแบบนี้ไหม เป็นแบบสองคนนี้หรือเปล่านะ หิวโมโหหิวมาก ต้องกินทุกอย่างเลยเลิกโรงเรียนมานะทุกคน นี่เลย หิวกับการ์ตูนนี่มาพร้อมกันเลยนะ แล้วดูการ์ตูนแล้วก็ต้องกินนะ โอ้โห บ้านไหนชอบชีสเหมือนเซฮายกับฮาร์ปบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอชีสเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเซฮายจะมาชิมคอร์นด็อกแล้วนะทุกคน คอร์นด็อกชีสที่เขาบอกว่ามันชีสยืดเนี่ยมันยืดไหมเนี่ย นี่ไงล่ะเซฮายยืดให้ดูเลยนี่ นี่ข้างในเป็นชีสยืดอย่างนี้เลย โอ้โห เขาก็ทำน่ากินอยู่นะเนี่ย โอ้โห นี่แม่ไม่พูดมากแล้วไปดูสองคนนี้กินกันเลยดีกว่า โอ้โห เขากินน่าอร่อยมาก นี่แม่ก็จะไปกินเหมือนกัน โห เซฮายมีน้ำแตงโมด้วย กินน้ำแตงโมด้วย นี่นี่นี่ฮาร์ปจะกินละ พี่ฮาร์ปจะโชว์กินคอร์นด็อกชีสละ อ้าว ทำไมไม่ยืดล่ะ ชีสยืดไหมนี่ หรือว่ามันไม่ร้อนแล้ว มันไม่ยืดแล้ว โอ้ กินกันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ กินเกลี้ยงทุกจาน นี่กะจะกินเกลี้ยงทุกจานเลยเหรอเนี่ย หิวกันมาก โอ้โห กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่พอ เลิกโรงเรียนทุกวันเนี่ย นี่คอร์นด็อกชีสนะทุกคนถึงครับเขากำลังจิ้มซอสคอร์นด็อกชีสก็ราดซอสมะเขือเทศไปเลยแบบนี้เลยนี่เขาก็ราดไปให้ทั่วแล้วก็กินทีเดียวไปเลย อย่างนี้โอ้โห อ่ะคราวนี้ทุกคนอิ่มแล้วทำอะไรต่อยังไม่พอนะทุกคนยังจะมีมาเลือกของกินกลับบ้านด้วยนี่ทุกคนดู โอ้ยของกินแปลกๆของกินน่ารักน่ารักของเขาเยอะมากนะทุกคนเนี่ยนี่เซฮายกับฮาร์ปนี่ชอบร้านนี้มากๆเลยมันมีของน่ารักน่ารักของกินน่าอร่อยเยอะมาก นี่เขาก็เลือกได้แล้วนะเป็น gummy โค้กอีกแล้ว gummy อีกแล้ว แล้วก็มาดูนี่เลยสลามนี่ไง ที่เราจะซื้อไปทำคลิปสลามกันนี่เลย นี่นี่นี่สลามนะโอ้โห เขาชอบสลามกันมากแหละ ร้านนี้เขาแบบกระปุกใหญ่เลยนะนี่นะโอ้โหนี่เลือกกันกำลังเลือกของเล่นกลับบ้านกันอยู่ นี่นี่นี่สรุปว่าเขาชอบนี่เลย ของพี่ฮาร์ปสีฟ้านะ ชอบสลามแล้วก็ข้างบนเป็นสควิชชี่สกูชี่ใช่ปะนี่เลย แล้วก็สีม่วงของเซฮายนี่นี่เขาก็ได้คนละกระปุกแล้วนี่จะกลับบ้านแล้ว บ้านไหนเป็นบ้างทุกคน เวลาไปร้านอาหารที่เขามีของเล่นขายก็ต้องได้ซื้อของเล่นกลับบ้านด้วย โอ้โห
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ